แล้วก็มีเป็นลูกเขาเป็นเขาทำงานอะไรก็ไม่รู้ในกระทรวงอ่ะ มาก็นั่นก็กระโดดนู่นเห็นว่าไปเจอศพทางไหนลอยไปทะเลใหญ่นู่นนอกนู่นทะเลนอกนู่น
อืม
นั่นแหละตายหมดช่วยไม่ทัน แล้วมีตะหลังนี่มี
คือคนแถวนี้หรือว่าคนที่อื่นเขาก็มาอยากกระโดดคนในเมืองก็คือคนในนี้แหละ
คนในเมือง มากระโดดตรงนี้เขาช่วยไว้ทัน
อืม
เพราะว่าเรือหาปลามาพอดีช่วยได้ แล้วตั้งแต่เขาทำบุญมานี่ยังไม่มีใครมากระโดดแต่เขาก็ช่วยทัน
อ๋อก็เลยยังไม่มีใครตาย
บาง ทีมานั่งอยู่จะฆ่าตัวตายเขาก็เห็นพวกคน เรือเขาเห็นว่าผิดสังเกตเขาก็ พยายามคุยให้นั่นให้ได้
อ๋อ
แต่ว่าสะพานนี่นะคือมันเป็นตำนานแล้วหนึ่งอย่างก็คือมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดแล้วที่คนมากระโดดน้ำตาย มันเรื่องจริงทั้งหมด
อืม
เพราะว่าสองหนุ่มสาวนั่นเขาก็เป็นคนที่
สองหนุ่มสาวคู่แรกกันเหรอครับ
คู่แรกเลยผู้หญิงเป็นคนไม้ขาวเป็นคนสวนมะพร้าวพ่อแม่
ไม้ขาวตัวมะพร้าวที่ภูเก็ตเนี่ยครับ
พ่อแม่เขามีเนี่ยนี่อยู่ถลางนี่ พ่อแม่เขามีเงินมีทองเขามีที่ดิน
อืมข้างหลังนี่เอง อือฮึ
ลูกเขาเรียนราชภัฏกำลังเป็นครูไง
อ่าฮะ
แล้วผู้ชายนี่เขาขับรถแบบนี้เนี่ยรถแบบนี้เนี่ยผู้ชายอ่ะคล้ายๆแบบว่าไปโรงเรียนกันไปรับไปส่งก็คือมัน
อ่า อ๋อ รู้จักกัน
ความใกล้ชิดกันเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างเงี้ย
ใกล้ใช้กันรักชอบกัน
แล้วเขาก็มานั่งเนี่ย ก็คล้ายๆเหมือนว่าตอนนั้นรู้สึกจะผู้หญิงจะท้องหรือยังไงนี่แหละ แล้วพ่อแม่เขาก็ไม่ยอม
ถึงท้องด้วย วันนี้นี่ยายก็อยู่ใช่ไหม
ยายน่ะ
ยังเด็กอยู่ป่ะหรือไง
ไม่ได้อยู่นี่ยายอายุเพิ่งจะ7-8 ขวบเอง
อ๋อยังเด็กอยู่
ก็มันตั้ง60-70 ปีแล้วเนี่ยที่เขากระโดดน้ำตายนี่
อืม
แล้วก็ เขาก็ มานั่งรู้สึกตอนที่เขา
มานั่งที่สะพานนี้ครับ
นั่นแหละตรงกลางที่เขาสร้างโดมนั่นแหละกลางนั่นแหละ มานั่งคล้ายๆแบบคุยกันอย่างเงี้ยเอาผ้าขาวม้าผูกก็ตอนที่ศพลอยน้ำมาเขาถ่ายรูปออกมาผ้าขาวม้ายังติดกันอยู่ยังติดศพ
เป็นคู่กันอยู่
คู่กันเลย มันถึง
ผ้าขาวม้าผูกคู่กันแล้วก็โดดน้ำตาย
จ้าแล้วก็โดดนั่นแหละมันก็เลย
เพราะน้ำตรงนี้
เพราะว่ามันไปติดแพอยู่ตรงไหนไม่รู้เห็นว่าติดแพ
มันเที่ยวเหรอครับ
เพราะว่ามันเมื่อก่อนนี้มันมีเรือขุดแร่มันมีเรืออะไรอยู่แถวนี้หมดเลย
อ๋อพวกเรือขุนแร่ด้วย
เต็มไปหมดอ่ะพวกคน แบบพอเรือมาทีเนี่ยแถวนี้เขาจะค้าขายกันดีจะตาย เมื่อก่อนเนี่ย ขายดีมาก เมื่อก่อนนี้แถวนี้มันจะเป็นป่าหมดในโรงพักจะอยู่ตรงนี้เนี่ยมันพังไปแล้วในโรงพักอ่ะ เขาก็เลยไปสร้างตรงนู้นไว้นะ
อ๋อโรงพักใหม่โบราณอยู่ตรงนี้เหรอ
ว่าโรงพักเก่านี่อยู่ตรงนี้ ก็ตอนที่เกิดสึนามินั่นพังหมดอ่ะ
อ๋อเจอสึนามิแล้วพังไปเลย
ตอนที่เจอสึนามิน่ะยายอยู่ที่นี่กำลังทำงานอยู่ยังไม่ได้ขายของ ทำงานอยู่น้ำ มาทีเดียวโอ้โห
โอ้ เป็นไงยายเป็นไงบ้างอะ
หนักเลย รถนี่ท่วมหมดเขาให้หนีให้ขึ้นสะพานสูงหนีไปอยู่ฝั่งนู้นนู่น
อ่าฮะ
ไปนอนอยู่บนเขา วัดเขาอ่ะ3 คืน กลางวันก็จะลงมาคอยดูบ้านไงแต่ก่อนเนี่ย แต่ว่าก็ไม่มีอะไรก็คือ
มันมาทีเดียว
มันมาทีเดียวอันนั้นมันไม่เหมือนโรคโควิด มันมาเก็บอยู่ตลอดเลยมันไม่ไหว
อืม โควิดแม่งมาตลอด
ไอ้นั่นเขามา2 วันเขาก็ไปแล้วมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเขาก็ไปเขาก็กวาดเอาไปเยอะเลยแหละ
มาไม่กี่ชั่วโมงก็ไปแล้ว แต่กวาดเยอะ
โอ้ กวาดคนเขาหลัก เท่าไหร่อะ
เยอะเลยครับ
เขาหลักนะเยอะมาก แล้ว ตรงนี้นี่คนไม่ตายนะแต่ว่าก็ของเสียหายบ้านช่องเสียหายหมด โรงพักนี่ก็ทั้งรถ
คือต่อไปมันจะไม่มี ภาพถนน วิวถนนวิวข้างทางหรือว่าวิวภูเขาที่เห็นแล้วมันสวยๆแล้วนะครับเพราะว่า กล้องมันเสียเป็นอะไรก็ไม่รู้ถ่ายไม่ติดเปิดไม่ได้ ตั้งแต่กลับมาจากหลีเป๊ะ ก็มา อ๋อเริ่มเข้าตังถ่ายไม่ได้แล้ว พอหลังจากกลับหลีเป๊ะก็ฝนตลอดทางเลยยังไงก็ถ่ายไม่ได้แล้วจนเข้ากระบี่ก็ยังฝนอยู่แวะพักกระบี่ตื่นมาก็ยังฝนอยู่ได้เที่ยวแค่กระบี่นิดเดียวที่แรกว่าจะไปออกเกาะที่กระบี่ก็ไม่ได้ไปพายุ ฝนมา ก็ได้ไม่ได้ไป นี่ก็ จะมีแต่ภาพที่ผมแวะพักแวะเที่ยวแล้วกันนะครับต่อหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นที่แค่แวะพักแล้วก็เดินเที่ยวนิดหน่อย ไม่ค่อยอาจจะมีธรรมชาติและไอ ภาพเข้าแต่ละจังหวัดก็คงไม่มีแล้วเพราะว่าไม่ได้จอดถ่ายแล้ว เพราะว่ากล้องมันไม่ดีมันถ่ายไม่ได้ จะจอดถ่ายมันก็ลำบากถนนมันแคบบ้าง รถเยอะบ้างฝนตกบ้างก็เลยไม่ได้ถ่าย แต่นี่เห็นมันจอดได้ก็เลยถ่ายให้ดูหน่อยว่าเข้าระนองแล้วเดี๋ยวก็ ระนองแล้วระนอง จอดได้ก็จะจอดนะจ๊ะ มันเรียกถนนอะไรไม่รู้แถวระนอง ว่าของแดกเพียบเลย เดินแดกอิ่มอะ